อ่ะต่อไปเซตที่สอง มีคุณคนเดียวที่เสนอเข้ามา
อ่ะได้ถ้าอย่างนั้นผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
สีฟ้าพี่หลามก้าวไก่
ก็
<laughs> พี่หลามก้าวโก
ตัวนี้ผมแอบคิดว่ามันก็ดูดีแต่มันไม่ใช่สเกลต้นเกมนิดหน่อย
ใช่ใดๆเลยก็คือผมอยากเอามาทำเล่น deck ซีฟู้ดครับ
What the fuck is seafood
Deck Ultimate อย่างที่เกริ่นไว้ว่ามันเป็น deck ที่จัดได้หลายแบบมากคุณจะไปผสมสีแดงสีเขียวสีอะไรก็แล้วแต่
อืม
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเหมือน deck กับ deck ทำอาหารนะ
อ๋อ ก็คือจะมาอยากเป็นสีฟ้านี่เองเข้าใจแล้วใส่กุ้ง
อยากกินเนื้อคุณก็ไปสีแดงอยากกินแมลงคุณก็ไปสีเขียว
กินแมลงนี่แย่เลยไปผ่านตัวนี้ไปดีกว่า
ผมจะเอามาเล่น deck ซีฟู้ดคำว่าซีฟู้ดก็คือ ultimate ใน deck อ่ะจะเป็นพวกสัตว์ทะเล
อ่าอร่อยเลย
อย่างถ้าใครเห็นแล้วอ่ะ ultimate เนี่ยสี่เสนาบดีมาเนี่ยสีฟ้าจะเป็นตัวปลาหมึก
อืม
แล้วใน SD เนี่ยมันแถม bird ตัวปลาหมึกเด็กมาให้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
เห็นก็รู้ว่าพวกมันน่ะเล่นด้วยกัน
หมึกกล้วย อืม
ดูจากดาวอังคารกูยังรู้เลยพวกมึงต้องเล่นด้วยกันแต่ถามว่า ทดสอบแล้วเล่นจริงได้ไหม
อย่า
ยากเหลือเกินซึ่งถ้าใจเรามุ่งอยากจะทำซีฟู้ดให้ได้ปลาฉลามคือสิ่งจำเป็น
โอ้
เห็นว่าสั่งโจมตีเธอละครั้งจ่ายหนึ่งงัด bird เลย
อืมไม่รอแฟด
เห็นไหม
ครับ
ได้แล้ว2เขาด้วยมีจาบาดอยู่ได้2เขาเปิด bird งัดเสร็จปุ๊บไปทิ้ง magic อีกฝ่ายทิ้งอะไรทิ้ง zero counter เนี่ยชอบปลากันดีนัก
อืม
แล้วก็โดดมา bird ตัวนั้นเป็นอะไรครับเป็นไอตัวน้องไอน้องก็เอา bird ใหม่ๆไปเซตได้
อืม
เราก็จะได้ deck ซีฟู้ดสมใจอยากนั่นเอง
โอเค
นั่นแหละฮะมีแค่นี้แหละครับ
จริงๆอ่ะไอตัวตัวเนี้ยมันมีข้อดีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะ
คือ
ถ้าคนเล่น deck Ultimate เนี่ยมันจะมีอยู่ช็อตบางจังหวะที่ว่าแบบจังหวะตรงเคลียร์แล้วมือเราอะเล่นอะไรไม่ได้อะเพราะว่ามืออะมือถือแต่คอร์สแบบคอร์สใหญ่ๆอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยมันช่วยเอาจาบะกลับมาได้แล้วมันช่วยเอาเจม
อืม
Ultimate กลับมาได้มันช่วยทำให้เขา attack step ช่วยตีช่วยแฟตได้อย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะ
อืม advance ของจาบัตส่วนใหญ่มันเป็น advance ใน attack step หมด
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากว่าจ่าบาปมันโดนเคลียร์แล้วบนมือมีแต่คอร์สใหญ่ๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันช่วยทำให้จ่าบาปกลับมาได้ทำให้เราเข้า
เว้นตัวใหญ่
attack step flat ได้
มันเสกได้ทั้ง Devotion แล้วก็ตัวตีเปิดเฮาแฟต
อืม
ใช่ถูกต้อง
แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ deck มันก็ยังแพ้ Zero Counter อยู่เหมือนเดิม
ใช่แต่ไอ้ท่าซีฟู้ดอ่ะมันเหมือนท่าเอามาแบบเอามาแก้ zero counter เลยก็คือเอามางัด
อืม
bird เด็กเพื่อเอามาทิ้ง magic นั่นแหละ
แต่กลับกันก็เลยเสียสล็อตไปประมาณ9สล็อตเพื่อใส่พวกแม่ง
ก็ใช่เราก็จะเสียสล็อตผมเลยบอกว่าผมพยายามหา deck creative เล่นเพราะว่ามันดูสนุก
อืม
ดู deck ที่น่าเล่นสนุกมากแต่ถามว่าเอามาใช้งานจริงในงานแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยอาจจะลำบาก
ก็เป็นทางเลือกกันไป
เป็น casual เป็น casual สำหรับใครอยากเล่น Ultimate แบบสนุกสนาน